สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสายเอ็นคุณภาพนะครับ จากอเมริกานะครับ นั่นก็คือสายนะครับ Berkley Thailin Big Game นะครับสายคุณภาพที่นักตกปลาไว้วางใจนะครับ ในการตกปลา มีให้เลือกนะครับตั้งแต่ 10 ปอนด์จนถึง 50 ปอนด์ทั้งแบบเขียวตองและแบบเขียวขี้ม้านะครับพี่ๆชอบแบบไหนอยากเห็นลายชัดเจน เอาไว้ตกปลาแข่งก็ได้นะครับ ตกปลาบึกก็ได้เห็นลายชัดเจนไม่ไปทับลายกับใครนะครับ ใช้สีเขียวตองก็ได้นะครับ ตกปลาธรรมชาตินะครับ อยากให้สีของเอ็นนั้นกลืนไปกับสายน้ำนะครับกลัวปลาระแวงนะครับ ก็ใช้สีเขียวขี้ม้านะครับเป็นเอ็นเต็มนะครับ คุณภาพหน้าตัดเต็มๆนะครับ คุณภาพของเอ็นเต็มนั้นนะครับ หน้าตัดของเอ็นจะใหญ่หน่อยนะครับ หน้าตัดของเอ็นใหญ่หน่อยนะครับ ก็ทำให้แรงยืดแรงยืดหยุ่นนะครับ สามารถทำได้ดี เพิ่มประสิทธิภาพของสายเอ็นออกไปได้อีกหน่อยนึงนะครับปลาดึงออกไปนะครับ สายที่ใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถยืดออกไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเอ็นเต็มที่มีคุณภาพ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ แล้วก็หน้าตัดของเอ็นก็จะใหญ่หน่อยนะครับพี่ๆครับ ก็วันนี้เอามาฝากกันนะครับ พี่ๆสนใจนะครับกับเอ็นคุณภาพไทลินบิ๊กเกมนะครับ เขียวตองและเขียวขี้ม้านะครับ 10 ปอนด์ถึง 50 ปอนด์เลือกใช้ตามความเหมาะสมของหน้างานได้เลยนะครับ พี่ๆครับ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับ กับสายเอ็นคุณภาพดีนะครับ ให้กับพี่ๆนักตกปลาได้เอาไปใช้กันนะครับ มั่นใจในคุณภาพของสายเอ็นนะครับ เวลาที่เราเย่อกับปลานะครับ จะได้มั่นใจนะครับว่าสายที่เราใช้นั้นนะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับ มีแรงยืดหยุ่นนะครับ ออกไปได้อีกนะครับ มั่นใจกับสายคุณภาพไทลินบิ๊กเกมนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ